ไม่มีความสำเร็จใดบนโลกใบนี้ที่เกิดขึ้นได้ภายในหนึ่งหรือสองวัน สวัสดีเพื่อนๆครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน พี่น้องครับเมื่อนี้ผมพาพี่พาน้องครับพาคุณผู้ชมครับ มาอยู่ในคอกควายตอนเช้าๆนะครับ ผมก่อนไปทำงานนะครับ พามาดูบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ ผม เป็นบรรยากาศคอกควายบ้านๆครับ กับการลงทุนครับตามงบตามงบที่เจ้าของมีครับพี่น้องครับ ตามงบที่มีนะครับทำไปเรื่อยๆนะครับ พัฒนาสายพันธุ์ไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ทุกตัวที่พี่น้องเห็นอยู่ในขณะนี้ครับ เกิดจากการผสมเทียม ส่วนมากเกิดจากการผสมเทียมครับ มีผสมโตอยู่สองตัวครับผม ลูกช้างอุดร ลูกเบิ้มพันล้าน ลูกโก้เมืองเพชร ลูกเม็ดเงิน ลูกใบหยกจูเนียร์ บอกว่าจะเป็นลูกของเก่าเจริญก็มีครับพี่น้อง อยู่นี่ครับพี่น้องครับ เป็นการเลี้ยงแบบพึ่งพาธรรมชาตินะครับ อาศัยธรรมชาติส่วนหลายครับพี่น้อง คือออก อ้อมหัวไว้เบิดแล้วนะครับ ล้อมรั้วไว้หมดแล้วก็คือปล่อยให้เขาหากินเองตามธรรมชาตินะครับ ที่นี่นะครับ ไม่มีหัวอาหารนะครับ ควายทุกตัวไม่เคยได้กินหัวอาหารเลยนะครับ ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ครับ เอาสิลดต้นทุนทั้งด้านอาหารนะครับ อาหารข้น ส่วนมากจะกินยานะครับ ผมที่ได้ซื้อเนี่ยคือพวกฟางครับ ฟางอัดก้อน นี่คือ ฝูงเครื่องตัดหญ้าชั้นดีครับ แปลนเบิดครับพี่น้องเขาว่าเขาป้องใดครับ ไม่ว่าจะเข้าตรงไหนนี่หญ้านี่เรียบร้อยเลยนะครับ ราคาควายถูกลง ขาดทุนหลายบอ สำหรับตัวผมแล้วนะครับ บ่ยังบ่ขาดนะครับ เราเลือกที่จะไม่ขาดทุนได้นะครับ คือบ่ขายครับพี่น้อง ปีหน้าเขาก็ออกลูกตัวหนึ่ง ปีถัดไปเขาก็ออกลูกตัวหนึ่งครับ ออกลูกแต่ละเทื่อเนี่ย สำหรับผมเนี่ยนี่จะ ได้ขายลูกได้ขายน้องเขาเนี่ยอยู่ประมาณสองพันนะครับ คือมีออเดอร์แล้วนะครับสองพันนะครับ น้องละสองพัน คือลกควายนะครับ ขายได้ครับ สำหรับโซนผมนะ แล้วลูกควายนะครับ เราเลี้ยงไปอีกหนึ่งปี ขายได้อยู่แล้วนะครับ ไม่ต่ำกว่าหนึ่งหมื่นนะครับ คิดต่ำๆหมื่นหนึ่ง อนาคต ผมมองว่าราคานะครับน่าจะขึ้น น่าจะขยับขึ้นขยับขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่จะไม่พีคเหมือนตอน สี่ถึงห้า ปีที่แล้ว สำหรับคลิปนี้ครับผมคงต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผมพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ช่องน้อยๆต่อไปนะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ไปแล้วครับผม